การบันทึกรายการค้าของปี 2558 วันที่ 15 มกราคม นำฝากเช็คเลขที่ 4481234 ธนาคารกรุงไทย สาขาพระราม 4 ที่ได้จากบริษัทสยามจำกัด ฝากเข้าบัญชีออมทรัพย์ของบริษัท เลขที่ 092335404 เราก็เข้าไปที่ระบบเช็ค และเงินฝากธนาคารนะคะ เข้าไปที่ Workflow ค่ะ แล้วเราก็เลือกใบนำฝากนะคะ มันก็จะขึ้นแก้ไขใบนำฝากสาขา 00000 สำนักงานใหญ่ สมุดเงินฝากธนาคาร 001 นางสาววีรยา กวักแก้ว กระแสรายวัน แล้วก็กดโอเคเลยค่ะ แล้วก็เลือก F3 เพื่อเพิ่มรายการค่ะ เราก็มาช่องเลขที่นะคะ แล้วก็เปลี่ยนวันที่นะคะ เป็นวันที่ 15/01/58 ค่ะ แล้วเราก็มาตรงเลขที่เช็คนะคะ เป็น 4481234 นะคะ แล้วก็มาตรงธนาคารนะคะ แล้วก็ระบบก็จะรันมาให้นะคะ เราก็กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ ระบบก็จะรันหน้าต่างลงบัญชีอัตโนมัตินะคะ ชื่อบัญชีเงินฝากกระแสรายวัน เดบิต 5,000 บาท เช็ครับรองนำฝาก เครดิต 5,000 บาทค่ะ รวมสองฝั่งต้องเท่ากันนะคะ แล้วก็กด F10 เพื่อบันทึกเลยค่ะ แล้วก็กด X ออกค่ะ ก็จะเสร็จไปอีกรายการหนึ่งค่ะ